สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกผู้ทุกคนเด้อครับมื้อนี้พบกันคือเก่าครับกับช่องศรัณย์ ชาแนลครับผม มื้อนี้พามากินข้าวคือเก่าครับ มื้อนี้ได้เมนูเด็ด คือเก่า
เมนูเด็ด
<laughs> อันนี้จะเป็นเนียนมะเขือ หรือว่าดามมะเขือนั่นเองแล้วกันนี่ได้ปลา ตัวใหญ่ได้มา2ตัวครับพี่น้องอันนี้เป็น
ปลาทอด
ปลาทอดแม่ค้าเพิ่นบอกว่าเป็นปลาแม่น้ำเจ้าพระยาครับผม ได้มา2ตัวจัดมา2ตัวเลยพี่น้อง
ปลาแม่น้ำเจ้าพระยา
มากินข้าวนำกันครับ กระติบข้าวน้อยๆคือเอาครับผม กินบ่ได้ดอก
อิ่มแต่เช้า
กินจำอิ่มพี่น้องมากินนำกันครับมื้อนี้ได้คอนเนคชั่นใหม่ครับ
กินบ่หลายดอกอิ่มแต่เช้า
ทีมเชียร์ครับผม เผ็ดอยู่บ่ มาบ่เผ็ด น้องปลา เพิ่นเอามาทอด ที่จริงเนี่ยมันมีตัวใหญ่กว่านี้มีแต่ว่า บ่ทัน เขาเจ้าเขาซื้อไปก่อน ได้ทันตัวน้อย เนี่ยมะเขือ กินหอดบานเท่านั้นพี่น้อง เนี่ยมะเขือใส่เขียดหน่อยใส่กบหน่อย
อันนี้ก็จะบ่ได้ใส่หยังบ่
ใส่ในมะเขืออย่างเดียวตัว ผักแต้มกับบ่มีหยัง ถั่วแตง ผักกาดหินพี่น้อง ซูชิเมืองไทยนั่นเองเนาะ เอ้ยบาซาบิมันเป็นซูชิบาซาบิ
วาซาบิ
กินแล้วขึ้นจมูกด้วย อุ้ย
ซุปใส่เห็ด
สุดใส่เห็ดกระแสบ จริงๆก็ใส่ปลา โตง่าย โอ้ยหยิบยาก ขึ้นจมูกครับ ใส่นั่นอีกมั้ง
อ๋อ เดี๋ยวไปขายเลยสิ
อย่างนี้แต่เสียงนกเขา คือเก่าครับพี่น้อง นกเขาฮ้อง แถบนี้นกเขาเขาเลี้ยง นกเขาแม่นนกเฮา บ่ได้ยินเสียงไก่มื้อนี้ โอ้ย
มันคือออกเหลืองๆ ก็ใส่กินนี่นะ
ซุปมะเขือ รสชาติก็พอดีเลยครับบ่เผ็ดปานใด พอดีกิน แต่สำหรับผม บ่เผ็ด อันนี้ยังหมากลิ้นฟ้า บ่ได้เผาเป็นตากินอยู่บ่เนี่ย
กรอบ
กรอบดีพี่น้อง แต่ว่าถ้าเผาสิรสชาติดีกว่ากันเนาะ ตอนหางไปแล้ว โอ้ กรอบคัก
เผ็ดนะ เออ
คืออยู่ซื่อๆ
อืม บ่เผ็ดบ่
อ๋อ เผ็ดติออกฤทธิ์หน่อยหนึ่ง <laughs> เผ็ดเนี่ย โอ้เผ็ดอะดี มันไปเผ็ดน้ำหนังเลยฮะ สงสัยแล้วครับผม โอ้เผ็ด ที่แดกว่าบ่เผ็ด เผ็ดอะไร เดี๋ยวพ้นเรือปัน เผ็ดครับพี่น้องเลย โอ้กินไป เยี่ยมเดียวเองฝานเดียวเอง แซ่บๆพี่น้อง ปลาเบิดเลยตัวหนึ่ง แซ่บไรครับ แซ่บได้หิวเข่าบัดนี้ หมดเลย
ต้องแซ่บต้องหิว
ทั้งแซ่บทั้งหิวครับพี่น้องอันนี้เป็น ข้าวเช้าเด้อพี่น้อง เบิดเลยพี่น้อง ยังเป็นขวนติ๊บจังหน่อยครับผม อันนี้ก็หมดเลย ซุปมะเขือหมดปลาหมดตัวนึงเหลือตัวนึง มาหมด อันนี้ว่าตัวน้อยยังบ่หมดครับพี่น้อง ซื้อตัวใหญ่มากสิพอทำไรนะพี่น้อง เอาพี่น้องหมดแล้วครับกับข้าวกับน้ำกับอิ่มนะครับผมกับแม่บ้านกับอิ่มละ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนๆทุกผู้ทุกคนเด้อครับ ที่สำคัญ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมในเด้อครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปมื้อนี้ผมกับแม่บ้านไปแล้วครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ